หลวงพระบางเนี่ย เราจะไปแสวงหา สถานบันเทิงแสงสีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ มันควรจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของจิตใจ นะ การสร้างความเข้าใจเหล่านี้เนี่ยก็เป็น
ไม่ว่าอาเซียนจะเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีและเข็มนาฬิกาสักเพียงใด แต่รากของสังคมผสมผสานและจิตวิญญาณแห่งพหุวัฒนธรรมที่หยั่งลึก ก็ทำให้อาเซียนยังทรงเสน่ห์ดังมีมนตรามัดตรึงใจผู้ไปเยือนไม่เสื่อมคลาย นี่เป็นเนื้อหาและมุมมองส่วนหนึ่งที่ธีรภาพโลหิตกุลมีต่ออาเซียน ที่ได้ไปเยือนและมีโอกาสได้สัมผัสมรดกโลกถึง 8 แห่ง ถ่ายทอดไว้ในหนังสือมนตราอาเซียน โดยใช้ลูกเล่นแนวทางเขียนของนวนิยายและเรื่องสั้น มาปรับใช้กับงานเขียนสารคดีทำให้ถ่ายทอดเรื่องราวทางวัฒนธรรมได้สนุกน่าติดตาม ในขณะเดียวกันก็บอกเล่าข้อเท็จจริงไว้อย่างครบถ้วน โดยมีแรงบันดาลใจเป็นนักเขียนรุ่นใหญ่หลายคน
ในตำรวจนักประพันธ์ ยศขณะนั้นคือพันตำรวจโทปกรณ์ปิ่นเฉลียว ครับ เอาชีวิต ตำรวจภูธร มาเขียนเป็นเรื่องสั้น เช่นชุดข่าวคน ชุดภูเขียวภูเขียวนี่คือจังหวัด ชัยภูมิ คือเรารู้สึกว่า ผมประทับใจตรงที่ว่านี่มันเป็นชีวิตจริง โอ้มันตื่นเต้นนี่เรื่องจริงมันโอ้โหมันชีวิตคนเรามันทำไมได้พลิกผันอะไรได้มากขนาดนี้ แล้วเราก็สนุกเพราะว่าเขาเอาเรื่องจริงมาเสนออย่าง มีศิลปะ
พื้นฐานครอบครัวที่มีคุณพ่อเป็นนักอ่าน นักสะสมหนังสือ รวมถึงมีคุณแม่เป็นนักเล่าเรื่องทำให้ธีรภาพซึมซับเสน่ห์จากตัวอักษรมาตั้งแต่เด็ก ยามว่างยังทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ อีกกิจวัตรที่ช่วยให้พบงานเขียนที่หลากหลาย
ผมก็ต้องไปค้นต่อว่าเอ๊ะ
รวมถึงประสบการณ์ในกองบรรณาธิการหนังสือหลายฉบับ
ทำไม ลองดูแล้วก็มาถ่ายทอดไว้ในคำเคียงเพลง
แต่ที่ทำให้ได้รู้จักการทำงานสารคดีอย่างแท้จริง
ว่า
คือเมื่อครั้งที่เขียนบทสารคดีโทรทัศน์ในรายการโลกสลับสีที่บริษัทแปซิฟิก
มรดกของความรุ่งเรือง
จนมีผลงานทั้งสารคดีชุดแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นภาระอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ
นครวัดนครธมและอีกมากมาย
ที่จะต้องประสานแรงกายและจิตสำนึก
แม้จะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักเขียนอิสระได้เกือบ 20 ปี
ในการปกปักรักษา
แต่สิ่งที่ยังยึดไม่เปลี่ยนคืองานเขียนที่ดีต้องตอบแทนสังคมด้วย
งานของธีรภาพนะคะทั้งสะท้อนสังคมให้ความรู้ต่อสังคม แล้วก็ตอบแทนสังคมในแง่ที่ว่ายกระดับความคิด หรือว่าความรู้ในด้านศิลปวัฒนธรรม
เป็น
เขียน
แง่มุมของการเขียนสารคดีร่วมสมัย
ย่อม เห็นว่านักเขียนรุ่นเก่าก็ผ่านยุคสมัย
มีแง่คิดมุมมองที่สอดคล้องกับสถานการณ์
ซึ่งปรารถนาที่จะดูแลกันและกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดประชาคมอาเซียน
ตอบคำถามว่าประโยชน์โทษผลจากการรื่นเริงบันเทิงใจในงานนักเขียนแต่ละครั้งคืออะไร
และตัวของคุณธีรภาพเองนั้นก็ได้ แสดงให้เห็นถึงผลงานและการใช้ชีวิตมาอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ต้นกาลของเขา
ผมเรียนทุกท่านแล้วว่าสัญญาและสถานะทางสากลของคำว่ามิตรนั้น
ตอนกลางและก็ในปัจจุบันว่าตลอดระยะเวลานั้น
สำคัญ แต่สิ่งที่เป็นรูปธรรมที่คุณธาดาเกิดมงคลหรือคณะกรรมการที่นำโดย
มีแนวทางมีแนวคิด ที่สืบทอดบางสิ่งบางอย่างจากกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบุรพาครับ
ฝ่ายสวัสดิการโดยคุณสัมพันธ์
รางวัลศรีบูรพามอบให้กับศิลปินนักคิดนักเขียนและนักหนังสือพิมพ์ ผู้มีผลงานทรงคุณค่า และมีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง เป็นกิจกรรมหนึ่งของกองทุนศรีบูรพาที่ก่อตั้งขึ้นเพื่อรำลึก และเผยแพร่เกียรติประวัติของกุหลาบสายประดิษฐ์ หรือศรีบูรพา นักประชาธิปไตยนักเขียน นักหนังสือพิมพ์คนสำคัญของไทยและของโลก โดยจัดมอบรางวัลในวันนักเขียน 5 พฤษภาคมของทุกปี ปีนี้ใช้ชื่อว่า มิตรน้ำหมึกผนึกสัมพันธ์ มีศิลปินจากหลายแขนงทั้งในแวดวงน้ำหมึก วงการเพลง และวงการภาพยนตร์ มาร่วมแสดงความยินดี รวมถึงมีกิจกรรมจำหน่ายบัตรรำวง เพื่อนำรายได้สมทบเข้ากองทุนสวัสดิการของสมาคมนักเขียนอีกด้วย